มันเก่งจริงครับต้องยอมรับครับมันเก่งจริงครับจริงป่ะผมว่ามันเก่งมากนะ
เราจะบอกว่า
ว่า
ดีใจ
ดีๆนะอย่าให้เขาเขินนะพูดดี
ไม่เขินมีกีตาร์กอกีตาร์ไว้
ๆครับ
ดีใจมากๆครับที่
ครับ
ไม่รู้อ่ะดีใจอ่ะก็มันดีใจอ่ะได้มาร้องเพลง
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมันดีใจได้ไง
ดีใจที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงกับพี่ในวันนี้บนเวทีนี้
อ๋อใช่ผมก็ดีใจ
เคยคิดไว้
แล้วแต่ผมแค้นใจตอนแรกเลยนะเปิดมาปุ๊บแค้นใจเลยรู้ป่ะ
ทำไมพี่
พี่เขาบอกว่าวันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาครั้งที่8กูเพิ่งได้มาครั้งแรก
ไม่ใช่อย่างนั้นคือพี่ต้องเข้าใจตรงนี้นะมัน8 ครั้งก็จริงมันมีคอนเสิร์ตโอ้ดูแล้วจ้ะ ครั้งที่เป็นแบบครั้งใหญ่ๆก็คือมินิคอนเสิร์ตวันเกิดครั้งที่แล้วเป็นครั้งแรกเตรียมตัวไม่ทันยังไม่รู้จะเชิญใครอะไรยังไงดี
ครับ เออ อ๋อ อ๋อก็เลย ไม่โทรบอกผมเลย
ก็เลยตัดปัญหาซะเลย กูคือปัญหาของมึงเหรอเนี่ย ครั้งนี้เราเขาเรียกว่ามีประสบการณ์มาแล้ว
มีประสบการณ์มาแล้ว
ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างรู้เห็นก็เลยแบบคิดว่าเชิญอาจารย์มาดีกว่า
ว้าว แล้วไงต่อ
หลังถลอกหมดแล้วเนี่ยแผลตลอด ขอบคุณ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณพี่อาร์มากๆครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้
ขอบคุณครับ
อาจารย์อยู่ด้วย
ผมขอให้เขาไปไกลเรื่อยๆเก่งขึ้นไม่ใช่ไกลไม่ใช่ผม มีคนรักมากขึ้นเรื่อยๆมีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆร้องเพลงเพราะขึ้นเรื่อยๆมีงานเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างมากขึ้นเรื่อยๆสาธุอย่าไปสาธุลบติดไปสาธร
โอ้ ไป
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ